มากน่ารักมากน่ารักมาก
ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุก
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีคร
คนสวัสดี
ครับ
ับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ
อ่ามีอุปกรณ์มาด้วย
ใส่ อุปกรณ์เสริมสักนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมเยอะหน่อยนะ
เพื่อความปลอดภัยนะครับผม
ค่ะ โอเค
แต่ที่ร้องๆกันแบบเพียวๆเมื่อกี้ถือว่าลืมๆมันไปฮะลืมๆมันไป
เออลืมลืมมันไปใช่ไหมจะบอกว่าเมื่อกี้สนุกมากเลยอ่ะแอบแอบโยกอยู่นะ
ขอบคุณครับ
เออเมื่อกี้ได้พวงมาลัยด้วยเออมีมีเหลือสักหน่อยไหมคะ แอบอยากได้อยู่นะคะ โอ้ยวันนี้ทุกคนแบบสนุกมากคือแบบว่าจะบอกว่านอกจากด้านหน้านะนี่ด้านหลังก็เดินไปแบบอ๋ออ๋ออ๋อ
ที่จริงๆแล้วที่ยืนด้านหลังไม่ใช่เข้าไม่ได้แต่ว่าเขาอยากเต้นกัน
อ่าจะได้เต้นกันสะดวกสะดวก
คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยแรงเยอะนะฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้ทั้งสามท่านนะคะ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยเนาะเอาอีกสักรอบหนึ่งให้แฟนคลับได้ชื่นใจกันหน่อย เริ่มกันที่แอคค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมแอคโชคชัยนะครับ แชมป์จากรายการ The Voice Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ผิงผิงแชมป์จากรายการ The Golden Song เวทีเพราะซีซั่นสองค่ะ
อ่า
สวัสดีครับ ผมโตโต้ธนเดชนะครับผมเป็น หก คนสุดท้ายจากรายการ The Golden Song Season สองครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเค โอเค พอแล้ว พอแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ใจเย็นๆนะคะ <laughs> วันนี้เสียงกรี๊ดแต่ละท่านนี่ โอ้โห แฟนคลับ เกณฑ์มาจากไหนบ้างคะเนี่ย ทั่วทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ นะ
มาหลายที่เลย
มาหลายที่ โอเค โอเค นะจ๊ะใจเย็นๆนะคะ <laughs> คือจริงๆต้องถามนะว่าทุกคนเนี่ยก็ดูนะคะแล้วก็เป็นแฟนคลับมาจากรายการ The Golden Song ถูกไหมมาจากช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ถามแต่ละท่านทั้งแอคนะคะ แล้วก็ผิงผิงรวมถึงโตโต้รายการนี้ตั้งแต่ประกวดมาซีซั่นแรกซีซั่นสองแล้วเดี๋ยวจะมีซีซั่นที่สามถูกปะคะรายการนี้ให้อะไรกับเราบ้างเอาให้แอคตอบก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม ก็ต้องบอกเลยนะรายการนี้นะทำให้ผมได้มาเจอกับทุกๆท่านนะฮะเพราะว่ารายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะเลยนะครับ ก็ทำให้เราได้มารู้จักกันได้มามีความรู้สึกดีๆต่อกันนะฮะแล้วก็ได้มาร่วมสนุกด้วยกันนะฮะในทุกๆที่นะครับผม
ค่ะเน่แต่เดี๋ยวก่อนแอคจะบอกว่า entertain ได้เก่งมากเลยอ่ะ
จริงๆผมเป็นนักร้องงานวัดมาก่อนฮะ
นี่เก่งมากแบบ
ถ้า
เออ
จริงๆแล้วผมเป็นนักร้องลูกกรุงที่หน้าลูกทุ่งนะฮะแต่ว่าถนัดลูกทุ่งมากนะฮะสามชาต้องยกให้ผมเลยฮะ
อ่ะ นี่อันนี้คือถนัด entertain ถูกไหม
ฮะ
นะคะโอเคอ่ะมีอะไรต่อไหมพูดอะไรต่อไหมคะ
ไม่มีแล้วครับเพราะก็ entertain ไปก็คุยกับตัวเองก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ
อ่ะต่อกันที่ผิงผิงค่ะ
ก็
จ้ะ
ต้องเป็นคำถามใหม่นะครับ
อ่ะรายการนี้ให้อะไรกับผิงผิงบ้าง
ก็ให้หลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือได้ก้าวผ่านจุดที่ตัวเองไม่เคยทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนเลยแบบพวก
อืม
เต้นหรือว่าแม้กระทั่งเพลงที่ไม่เคยได้ร้องด้วยค่ะ ได้รู้จักเพลงอีกหลาย ๆ เพลงเลยค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ รายการนี้ให้แบบว่าพอเราให้เราได้มาเจอกันด้วยค่ะ เห็นไหมคะในวันนี้เราได้มาเจอกันในวันนี้นะคะ
เออผิงผิงก็จะ สายหวานนะ
หวาน
สายหวานเนาะ
หวานค่ะหวานหวาน
สายหวานปน
น่ารักน่ารัก
ก็ได้ค่ะหวานก็ได้
หวานก็ได้ปนปนเปรี้ยวนิดหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้อยู่ ได้ไหมจ๊ะ ต่อกันที่ โตโต้ครับ
ครับผม
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
จริงก็สำหรับรายการ Golden Song ก็เหมือนเป็นรายการที่เปลี่ยนชีวิตโต้เลย อันนี้กล้าพูดได้เต็มปากจริงๆครับว่าหลังจากที่โต้ไปเอ่อแข่งขันรายการนี้นะครับก็
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปมาก ทั้ง
อืม
ทั้งเรื่องของงานเรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็เอ่อมันมันมันให้ประสบการณ์อะไรโต้เยอะมาก เพราะที่ผ่านมาโต้ร้องแต่ลูกทุ่งเล่นลิเกอะไรอย่างนี้มาตลอด เราไม่เคยได้มีโอกาสที่จะมาได้ได้ทำตรงนี้ แต่พอเราเราเราได้มาแข่งขันจริงๆ เรารู้สึกว่าได้ประสบการณ์มากมายจากทั้งครูจากทั้งเอ่อเพื่อนๆผู้เข้าแข่งขัน แล้วก็จากทั้งท่านผู้ชมทางบ้านทั้งในโซเชียลด้วย แล้วก็ทั้งที่เจอกันด้วยทำให้เรามีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย ได้คำติชมที่เราสามารถนำมาพัฒนาตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆ โดยที่เอ่อมีทุกคนคอยให้กำลังใจเราอยู่ข้างๆ แล้วก็ที่สำคัญทำให้เรามีคนที่รักเราเพิ่มมากขึ้นอย่างที่เห็นทุกวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
คือรายการ The Golden Song เนี่ยนะคะทุกคนคงทราบอยู่แล้วว่าก็เป็นเพลงลูกกรุงเนาะเอามาเขาเรียกว่าเป็นเรเลนใหม่นะคะเรียบเรียงใหม่โดยคนรุ่นใหม่ทั้งสามท่านนั่นแหละถามโตโต้ต่อดีกว่าคิดว่าเพลงลูกกรุงมีเสน่ห์สำหรับเรายังไงถูกใจแม่ยกยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับผม ครับก็ต้องต้องบอกก่อนว่าเพลงแต่ละแต่ละแบบมันมีเสน่ห์แตกต่างอยู่แล้ว ทั้งลูกทุ่งสตริงสากลหรือว่าเอ่อเพลงลูกกรุง แต่ว่าเสน่ห์ของลูกกรุงเนี่ยมันอยู่ที่คำร้องทำนองถ้อยคำมันมีความสละสลวย มันมีความ เขาเรียกว่ามันมันละเมียดละไมมันมีความอบอุ่นอยู่ในแต่ละเพลงของมัน
อืม
มันมีเสน่ห์ที่แตกต่างจากเพลงรูปแบบอื่นๆ ก็เลยเอ่อคิดว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเหมือนแบบเป็นเพลงทองคำบทเพลงที่มีคุณค่าที่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ฟัง
ค่ะ
แต่ว่า
อ่ะ
Golden Song ทำให้เพลงพวกนี้มันหวนกลับมาทำให้ทุกคนได้ระลึกถึง และก็เด็กรุ่นใหม่ก็จะได้ซึมซับบทเพลงพวกนี้ไปด้วยครับ
โอ้ สู้เขานะสู้เขานะสุดท้ายเพลงลูกกรุงสำหรับคนรุ่นใหม่อยากจะให้ฝากเลยวันนี้คนรุ่นใหม่ใครคนรุ่นใหม่บ้างยกมือหน่อยแล้ว
รุ่นใหม่กันทุกคนเลย
นะคะฝากถึงคนรุ่นใหม่หน่อยเพลงลูกกรุงค่ะเชิญเลย Ping Ping ค่ะ
ก็ผิงมองว่าเพลงลูกกรุงเป็นเพลงที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ ยิ่งฟังยิ่งหลงรัก ไม่ว่าจะเป็นเพลงเดิมก็ยิ่งฟังยิ่งชอบค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ชอบเพลงลูกกรุงแล้วก็อยากจะให้เพลงลูกกรุงนะคะอยู่ต่อไปนานๆเลยค่ะ
นะอ้าวแอคคะสู้เขาเอามา
โอ้ความกดดันตกมาอยู่ที่ผมเลยนะฮะ โตก็ตอบไปเหมือนได้ที่หนึ่งไปแล้วอะนะฮะก็สำหรับแอคนะฮะสำหรับเพลงลูกกรุงนะฮะใน ยังเลยฮะ
เนี่ยน่ารักกันทุกคนเลยนะ
นะฮะสำหรับแอคนะครับเพลงลูกกรุงนะครับก็ในมุมมองของแอคที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับคือแอคเนี่ยต้องบอกเลยว่า มีทุกวันนี้ก็เพราะเพลงลูกกรุงนะครับก็เพลงลูกกรุงทำให้แอคได้มีอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับมันเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกว่า คนในอดีตเขาอยู่กันแบบสงบสุขอยู่กันแบบอิงธรรมชาติ
ใช่ไหม ค่ะ
คือคิดอะไรก็จะแบบเปรียบเปรยกับธรรมชาติไปทั้งหมดนะผมว่ามันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าได้กลับไปอยู่กับธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งแบบไม่ต้องอยู่ถึงอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยเราก็ฟังเพลงลูกกรุงมันก็จะเกิดจินตนาการทำให้เราได้ไปแบบเหมือนอยู่ต่างจังหวัดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะผมก็เลยอยากจะฝากไว้ครับเพลงลูกกรุงครับฟังแล้วสบายใจฮะ
เออ ค่ะฟังแล้วสบายอกสบายใจสบายอารมณ์ด้วย วันนี้เรามีของรางวัลมาแจกจากทางโตโยต้าอยากได้ปะคะ อยากได้โดยคำถามจะเป็นของโอเคจ้ะ <laughs> จะเป็นของศิลปินทั้งสามท่านนะคะ โดยคำถามแรกเลย แอคคะอันนี้คุณไม่ต้องตอบ เดี๋ยวจะให้คุณเฉลย
ครับ
นะ แฟนคลับแอคใครยกมือแอคแอคใครเชียร์แอคอยู่ยกมืออ่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ช่วยตอบได้นะคะ ซิงเกิลแรกของแอค มีชื่อเพลงว่าอะไรยังยังเดี๋ยวค่ะ เรามีสองคำถาม ซิงเกิลแรกนะ มีชื่อเพลงว่าอะไรและประกอบละครเรื่องอะไรเอาจับหูก่อนจับหู จับหูก่อน
โอ้คำถามยากมากนะฮะ
นับหนึ่ง
ต้องต้องจับหูก่อนนะครับจับ
จับหูก่อน
จับ
หู
จับหูก่อน
หูไว้ จับหูไว้ก่อน
นับหนึ่งแอคดูนะและแอคเลือกนะ
ฮะ
หนึ่ง สองยกค่ะ อ่ะเลือกเลยค่ะ คนไหนคะ
ที่
คุณพี่เสื้อลายใช่ไหม
ใช่แล้วฮะ
คุณพี่เสื้อลายค่ะ ยกมือไว้ค่ะ เดี๋ยวทีมงานเรากำลังจะเดินไปนะคะ
เพลงกลางหัวใจประกอบเพลงรักแรกพบค่ะ
ถูกไหมถูกไหม กลางหัวใจ
ถูกต้องนะครับ
เอ อกลางหัวใจประกอบละครเรื่องรักแรกพบ
รักแรกพบนะฮะ
แสดงความยินดีด้วยครับผม
นี่
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ่ะสักท่อนไหมคะสักท่อนไหมคะ สักท่อนไหม
อยากจะบอกว่ารัก เธอเธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟังว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า พรากเราให้จากกันไกลแสนไกลกลางหัวใจฉันยังมีเธอ
นะ คำถามของแอค
ขอบคุณครับ
อ่านไปแล้ว มาต่อกันที่ผิงผิงค่ะ ผิงผิง คุณอย่าเพิ่งตอบเช่นเดียวกัน อ่ะใครเป็นแฟนคลับผิงผิงยกมือก่อนอ่ะอยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะ ฝั่งนี้และฝั่งนู้นทุกคนช่วยตอบได้อ่ะฝั่งนู้นเดี๋ยวเราต้องดูด้วยเผื่อยกมือโอเคไหมจะถามว่าเพลงในรายการที่ผิงผิงร้องรอบสุดท้าย ชื่ ชื่อเพลงว่าอะไรจับหูค่ะจับหูก่อนจับหูก่อนจับหู
ยากยากอีกแล้วฮะคำถามนี้
Ping Ping ดูเราเลือกนะ
จับหูไว้ครับจับหูไว้
อ่ะนับหนึ่ง สอง สามยกมือ Ping Ping เลือกค่ะคุณเลือกมาคนหนึ่งค่ะ <laughs> ยากอ่ะ คุณพี่เสื้อขาวไมค์มาเลยค่ะ ความรัก ถูกไหมถูกไหม
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า ไม่อยากให้โลกนี้มีความรัก
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
นะคะโอเคแต่ว่าได้ความรักจากแฟนคลับแน่นอนนี่ Ping Ping ผ่านไป
ครับผม
คำถามต่อมาของโตโต้จ้า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปยืนตรงนี้ดีกว่า
เชิญครับเชิญครับ
ดึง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  แฟนคลับโตโต้ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ฝั่งนู้นก็มีใช่ไหมคะ
ครับผม
โตโต้คุณอย่าเพิ่งตอบเช่นเดียวกันนะเพลงดวงจันทร์ที่โตโต้ร้องในรายการร้องคู่ กับใครเดี๋ยวก่อน
จับหูครับจับหูจับหู
ขออนุญาตจับหู
ใจเย็นครับใจเย็นก่อน
โตโต้คุณเลือกมานี่มานี่มานี่
จับหูไว้ฮะจับหูไว้
โอ้แต่เราได้จับมือด้วยอ่ะ นับหนึ่ง นับสอง สองครึ่งยัง
ยังยังครับยังครับ
นับสาม เลือกค่ะ คนเดียว
ผมเลือกนี่เห็นไหมฮะ
คนไหนคะ
ผ้าผ้าสีเหลืองพันคอ
ผ้าสีเหลืองอ่ะคุณพี่ยกเลยผ้าแมสเอาผ้าผ้าพันคอสีเหลืองใช่ไหมคะตอบว่า
คู่กับใครฮะ อรวีสัจจานนท์ค่ะ ถูกต้องครับผมรับของรางวัลไปเลยครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับ
รางวัลแจกด้วยนะคะโอเคค่ะทั้งสามท่านทิ้งท้ายสุดท้ายนะคะตอนนี้มีผลงานอะไรกันบ้างคะทิ้งท้ายได้เลยค่ะ
ครับก็ของโต้นะครับฝากช่องทางการติดตามนะครับใน Facebook นะครับ Instagram แล้วก็ทาง YouTube นะครับผมชื่อธนเดชโอภาสธัญกรนะครับสามารถไปติดตามผลงานได้นะครับก็จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วก็มีงานต่างๆทั้งงานแสดงลิเกด้วยแล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆฝากไปด้วยแล้วกันนะครับมีผลงานอะไรก็อยากให้สนับสนุนทางโต้แล้วก็ Ping Ping แล้วก็พี่แอ๊กด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ พี่ Ping มีอะไรฝากแฟนคลับหน่อยไหมคะ
ค่ะก็ Ping กำลังจะมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองนะคะ ชื่อเพลงว่ายิ่งปิดตายิ่งชัดเจนนะคะ เป็นเพลงประกอบละครชื่อเรื่องว่าเนตรมหรรณพนะคะ แล้วก็สามารถติดตามผลงานนะคะ ได้ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ภาษาไทยนะคะ Ping Ping แล้วก็ขีดสรวีธนคุณหิรันค่ะ
ค่ะแอ๊กค่ะ
ครับสำหรับแอคนะฮะก็ฝากติดตามนะครับ ตอนนี้ก็มีบทเพลงกลางหัวใจนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ YouTube Channel นะฮะบทเพลงกลางหัวใจนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีลูกทุ่งอินคอนเสิร์ตนะครับผมก็จะขึ้นคู่กับน้อง Ping Ping นะฮะตอนนี้ยังสามารถจับจองบัตรได้อยู่นะฮะใครที่มีบัตรแล้วก็พบกันนะฮะวันที่สามที่สี่ตุลานะครับ
ที่รัชดาลัยเธียเตอร์
ใช่ครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยนะฮะก็ฝากติดตามนะฮะรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นสามนะครับซีซั่นนี้นะฮะบอกเลยว่าสนุกยิ่งกว่าเดิมแน่นอนนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณทั้งสามท่านโตโต้ Ping Ping และแอ๊กค่ะ พักผ่อนก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเรียกได้ว่าเราก็คงได้เนาะอิ่มใจกับบทเพลงอมตะนะคะกับทั้งสามท่านนะคะที่ได้ร้องเพลงให้เราได้ฟังกันนะคะจากรายการ The Golden Song ทางช่อง